เห่าอีหยังฮะ เมื่อกี้ก็เห่าปลาปลามันโดดขึ้นก็เห่าปลาเอ้า ฮะเห่าอีหยังปลามันอยู่ในหนองน้ำก็เห่ามัน เสาแม่ เสาเลย โอ้ ไปไปเบิ่งปลาสินะ อันนี้ จะพาไปดูปลาปลามันขึ้น จะได้เมื่อกี้เห่าหยังเห่าปลา หรือเห่าคอนใหม่ จะได้นอกปลา ปลามันขึ้นมาแหวกว่ายอยู่เมื่อกี้ ตั้งแต่บุ ฝนตกเมื่อคืนเปียกหมดเลยค่ะ อุ้ยฝนตกเปียกหมดเลย ไหนมาดูดิปลาน่ะ ปลาขึ้นบ่ ฮะคือบ่เห็น คือบ่เห็นหยังเห็นแต่ขอนไม้ก็เฮาขอนไม้อีแม่ อ๋อมาอยู่ทางผุนเบิดป่าผุนปลาคอบางใหญ่นึง โอ้มาอยู่มุมผุนเลยผุน ทางผุน บ่อยมาทางนี้แม่ ฮะ เห็นหยัง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นน่ะ มาแล้วมาแล้ว ว่าสิเอาขนมปังห้อยให้มันกินอยู่นี่ก็บ่ได้เคยห้อยให้มันจักเทื่อ ข้าจะลืมนั่นลืมนี่ มื้อนี้ได้ซื้อขนมปังเพิ่มเติมให้ปลาพุ่น ปลาหลายจ้ะ Yes อ้าวสู้กันอีกแล้วสู้กันอีกแล้วเอาเอาเอาเฮ้ยมันเปื้อนเด้อฝนตกไหมไหมนี่เด้อ ฮะ เออสู้กันอีกแล้ว เออเออ เออเออเอาเอามันเปื้อนเช้าแม่ หยุดเดี๋ยวนี้ เอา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  มันเปื้อนมันเปื้อนลูก เอา มันเปื้อนเด้อสิข้านซักให้เด้อมื้อนี้เขาสิไปสกลอยู่ จะเข้าในตัวเมืองค่ะวันนี้ค่ะ ไปหาของแซ่บๆกิน นะคะ สองพี่น้องนี่ บรรยากาศ บรรยากาศของบ้านเรานะคะ อืมเห็นบ่มีเวลาให้ความสะอาดนี่แม่เอ้ย มาดง ก็หุ่งก็อุตูต่างๆอยู่ ใครสิมีเวลากิน อันนี้ต้องกินตอนสุกจ้ะ ลองตำเบิงหยาบมากเลย อันนี้ก็เป็นตัวผู้เนาะ อันนี้ก็ต้นเกิดใหม่นะคะ ตัวผู้หรือตัวเมียบ่จักต้องรอค่ะ นี่คือกัน มาดามทะเลใหญ่อัน ทางผุนมานี่อยู่ มันมีมันมีหลายแบบอยู่จ้ะ โอ้มักเลนจีเอ้อบักแม่นมักมักเชอรี่ เต็มอัญญะอยู่ พอมีเวลาไปเก็บ ไปใส่คะที่รัก คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำนีแล้วจ้าเด้อสวัสดีค่ะ มาดามกำลังมาร์กหน้าอยู่